ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีเดย์ Channel นะคะ หนาวที่ใจไงคุณข้าวฟ่างนะคะเนาะรู้สึกหนาวที่ใจใช่ไหมคะโอ้ยไม่เป็นไรค่ะถ้าหนาวที่ใจก็เข้ามาทักทายห้อง ดีเดย์ Channel ได้นะคะเนาะค่ะเนาะนะคะ ช่อง ดีเดย์ Channel อบอุ่นค่ะเต็มไปด้วยไอรักของครอบครัวนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆแพนกล้องให้ FC ได้ชมนะคะว่าบรรยากาศเช้าๆตอนหลังฝนตกใหม่ๆนะคะเนาะ จะเป็นเยี่ยงไรนะคะสวยจริงๆนะคะตรงนี้ก็เป็นของ หลังของแม่โสระพีนะคะเนาะนะหมอกเยอะมากค่ะตอนนี้ค่ะ คุมไปแล้วค่ะตอนนี้คุมไปแล้วนะ นะคะเนาะ บรรยากาศแบบนี้นะคะหาดูได้ยากค่ะขอบคุณค่ะคุณมาริสานะคะขอบคุณมากๆนะคะ บรรยากาศ หน้าลานองค์ปู่นี่หาดูได้ยากจริงๆนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ธรรมชาติมากๆนะคะเนาะนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เพิ่งมาจอดรถนะจอดรถถึงเมื่อกี้นี่ค่ะเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะอะไรนะวันนี้ลูทินแซดเพิ่งก็จะมา ที่บูธนะคะนี่นะคะมีลุ้นค่ะเราก็ลุ้นนะคะเนาะเผื่อเรามีค่าคอมกับเพื่อนนะคะ <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ดูด้านหลังองค์ปู่นะคะที่เป็นภูเขาแล้วก็เมฆหมอกนะคะอลังการมากๆค่ะ ดูมีแบบ ขลังนะคะเนาะ เดี๋ยวแอลพา FC ชมนะคะ ก็ด้านหน้าเราก็เป็นพี่อดิศรนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่ลมนะคะ อาจจะงงแงกเพราะว่าพื้นมันเละนะคะแอลก็ต้องกระย่องกระแย้งเดินไปนะคะกระย่องกระแย้งนะคะนะคะ นะคะเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ ใกล้นะคะ เนี่ยนะคะ สวยค่ะสวยนะคะ สวยจริงๆเนาะนะคะ หลังฝนตกเนี่ยบรรยากาศสวยจริงๆนะคะ FC นะคะ กล้องค่ะกล้องเราก็สูงได้ใจจริงๆค่ะ จ้านะคะขอบพระคุณค่ะคุณพี่ลมนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ แอลชอบบรรยากาศด้านหลังนี่มากเลยค่ะด้านหลังองค์ปู่นะ <laughs> นะคะ ตอนนี้แอลก็ <laughs> มาแบบทรงผมแบบ มันยองมันยังนะคะเนาะผมยังไม่แห้งนะคะ นะคะขออนุญาตสวัสดี FC ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อแอลนะคะในช่อง ดีเดย์ Channel นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอ บรรยากาศสวยๆนะคะเนาะนะคะ บรรยากาศสวยๆหน้าลานองค์ปู่นะคะนะคะนี่นะคะ นะคะก็สวยจริงๆนะคะ บอกว่า อันนี้ด้วยตาเปล่าของแอลก็สวยนะคะ ทางกล้องอาจจะมองดูเป็นแบบว่า ไม่ค่อยชัดหรืออย่างไรนะคะเนาะแต่ด้านตาเปล่านี่โอ้ยอยากให้โควิดซาจริงๆอแอลนะคะ FC จะได้มาชมนะคะ บรรยากาศว่ามัน สวยงามมากค่ะตะการตาค่ะ หาดูได้ยากมากๆนะคะ วันนี้ นะคะ เราก็จะค่อยๆเดินไปนะคะเนาะ ยังเร็วกับอะไรนะคะย่าน FC ตาไล่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวดีๆนะคะ ขอบคุณคุณป้ารุจิราด้วยนะคะ นะคะ นะคะ บรรยากาศด้านหลังก็เป็นทุ่งนานะคะเนาะ ทุ่งนานะคะ ทุ่งนา ท้องฟ้ายามเช้าค่ะ เช้านี้ที่กกอกก็ มีเมฆหมอกแล้วก็จะมี นะคะ จึงครึ้มอยู่เลยค่ะ ตัวเล็กเราอแอลไม่ให้มานะคะเพราะกลัวน้องเป็นไม่สบายนะคะเนาะแล้วดีๆก็จะรับวัคซีนช่วงบ่ายนะคะอแอลขอมาเองนะคะเผื่อเป็นไข้แล้วก็ รับวัคซีนแล้วจะหนักนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศก่อนนะคะเนาะแล้วเราค่อยเดินไปที่บูธกันนะคะ เพราะรู้สึกว่ากิจกรรมเริ่มจะมีแล้วค่ะที่บูธนะคะ เริ่มจะเกิดเริ่มจะเริ่มแล้วค่ะเนาะกิจกรรมเริ่มจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะตอนนี้นะคะ นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ นะคะพาชมบรรยากาศใกล้ๆนะคะเนาะ ใกล้ๆนะคะ นะคะ ก็สวยตระการตาค่ะ หาดูได้ยากค่ะนะคะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นนะคะ ก็ นะคะเนาะ สวัสดีค่ะน้องแอลจากคุณป้าประภาดานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ นะคะ เราก็ ชมบรรยากาศเช้าๆก่อนนะคะเนาะค่อยเข้าไปที่บูธ ของ ช็อปใบมั่งมีกันนะคะ วันนี้นะคะ เราไปลุ้นค่าคอมนะคะ วันนี้ <laughs> ว่าจะได้กับเพื่อนบ่เนาะนะคะเนาะนะคะ นะคะ ก็นะคะเนาะอย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้อแอลด้วยเด้อนะคะอแอลก็จะทำหน้าที่วันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ นะคะ ให้ออกมาดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะคนสวยไม่ได้มาค่ะ คุณป้าประภาดาคือหนูกลัวน้องไม่สบายนะคะ น้องไม่สบายเสร็จแล้วก็กลัวดีเดย์ด้วยค่ะ เพราะช่วงบ่ายดีเดย์จะไปรับวัคซีนเข็มที่2นะคะ ก็ให้ดูกันที่บ้านก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ เริ่มตกลินมาอีกแล้วค่ะฝนตกลินลินนะคะเนาะนะคะ ก็ทำให้กลัวนะคะ ถ้าไม่สบายขึ้นมาก็ยุ่งนะคะเนาะ ทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ ถ้าใครจะทำงานใช่ไหมคะ ต้อง save กันหน่อยนะคะ ครอบครัวเรานะคะ ครอบครัวเล็กๆนะคะ ต้องดูแลกันไปก่อนก็ แบ่งหน้าที่กันค่ะ ให้ดีๆเฝ้าบ้านนะคะ เฝ้าบ้านดูลูกก่อนวันนี้ ถ้าเกิดฝนตกหยุดแล้วนะคะ เอาก็จะไปรับกลับมาค่ะ มาที่กกอกนะคะ แต่ตอนที่ออกมามันฝนยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังตกนะคะ แต่ตกไม่แรงค่ะ ก็เราก็อยากมาเก็บภาพเนาะ ภาพเช้าๆนะคะ ที่หน้าลานองค์ปู่ค่ะ ซึ่งสวยมากค่ะ ใช่ค่ะตกทั้งวันค่ะได้ยินว่าเป็นเหมือนกรมอุตุเพิ่นบอกว่า ยังไงนะ พายุเข้านะคะพายุเข้านะคะ แล้วก็แพนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยแพนกล้องนะคะเนาะเดี๋ยว FC ตาลายนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า สง่างาม นะคะ ถามว่าแอลนับถือพญานาคไหมนับถือนะคะเพราะ คนคงหลงก็นับถือพญานาคเหมือนกันนะคะเราก็เป็นลูกหลานเพื่อนนะคะเนาะนะคะ แล้วเรามาอยู่ตรงนี้เราก็นะคะเหมือนเราได้มา เอายังไงล่ะ เหมือนกันนะคะเนาะนะประมาณนี้ค่ะว่าบ่เป็นค่ะซื้อออกบ่ได้นะคะเนาะ มันเป็นความรู้สึกทางใจนะคะ <laughs> นะคะเนาะนะคะ รับรู้ได้ด้วยความรู้สึกนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณทั้ง12ท่านนะคะวันนี้นะคะ นะคะวันนี้ พี่ๆเพื่อนกำลังจะเข้าไปที่บูธนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกันนะคะเนาะเราชมบรรยากาศเมฆหมอกก่อนนะ FC นะคะเนาะ นะคะ นะคะสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ นะคะ วันนี้แอลมาด้วยกันลุ้นค่าคอมด้วยนะคะว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะคะหรือว่าได้น้ำเพื่อนบ่นะคะเนาะ นะคะ ปึ๊บ ขอยืนถ่ายตรงนี้ด้วยนะคะเพราะมันใกล้ไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ นะคะ สวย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 ค่ะ ซีดูตรงนี้นะคะ หมอกตรงนี้ วันนี้เอาใส่เสื้อแขนยาว2ตัวนะคะอากาศก็เย็นค่ะลมพัดเย็นดีด้วยค่ะ นะคะถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอก็น่าจะเป็นไข้เป็นหวัดเป็นหนาวนะคะ นะคะ นะคะ โอเคไหมคะสำหรับบรรยากาศเช้าๆที่กกอกนะคะเนาะ เมื่อเช้าเราก็คุยกันที่กกตูมนะคะสายชมรับชมกันที่ นะคะ เช่นเคยนะคะวันนี้นะคะ สวยตระหง่านตาจริงๆโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีเดียชาแนลด้วยค่ะ